พ่อรับรางวัลแล้วขอบคุณครับ
เชิญพระยาค่ะ
ขอบคุณใจจากพี่สาวชาวนครหลวงร้อยไร่ด้วยนะครับ
อ๋ออย่างไรเนี่ย
ในเมืองในเมือง
โอ้ยอะไร
ไอ้พวกมึงเนี่ยโดนจับไปแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวคนเนี่ย
กูบอกแล้วอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา
เอาคนเงี้ยมึง
ไม่ต้องพูด ยี่ขยันพูดแล้วก็
หนอนไม่เหงามึง
ไม่ต้องพูด อะไร
ขอขอบคุณขอบคุณมากพี่สาว
ไม่ดังไม่ดังฮาเลยนะ
ขอบคุณมากครับไปร่ำรวยนะพี่นะ
ครับผม
โอ้ยยังเหยาวันเนี่ย
เออเงินแต่ละวันของแม่ให้มา
เนี่ยไปเนี่ย
ไม่ต้องพูด
ขึ้นเฝ้าพระบิดาครั้งนี้สีหน้าไม่ดีเกิดอะไรขึ้นนะลูก
ขอเดชะได้ทรงโปรดหม่อมฉันมีเรื่องอยากจะกราบทูลพระบิดาพระยาค่ะ
มีเรื่องอะไร
แล้ว ไอ้ใบ้กูมาตบใส่กูได้ไงเนี่ย
ไง นี่ตอน
ไม่ตบทีนี้
เสียงออกไมค์เลย
หายองค์หญิงร้องโอ้โห
ไง อยากไปมึงนี่โอ้ยนี่ตดอ่ะ
เยี่ยเสียงดังแวกเลย
หลังเหนือมอง
หายมาตบรถหน้าพ่อมึงมา
แย่ก็ผมหยิบป่วย
เยี่ย
โอ้
มึงดูได้ดังผ้าเพิ่มขาดแล้วมั้ง
ขอเดชะพระบิดา บัดนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
อัศวินา ลักลอบเข้าสู่อุทยานหลวง อยู่กับเสียพรเพียงสองต่อสองพระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่า
จริงไหมคะแต่หม่อมฉันนั้นไม่ได้ล่วงเกินอะไรกันหม่อมฉันแค่ยืนคุยกันเฉยๆเสด็จพี่นี่สิเพคะอยู่ดีก็มาต่อยอัศวินนา ทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะเพคะ
เสด็จพ่อคู่มันของฉันนี้
ฟังพ่อให้ดีนะ อัศวินาเป็นทหาร ดูแลทั้งวังนอกวังใน ก็คงไม่ผิดด้วยความจริงเป็นหน้าที่ของเขานะลูกอย่าคิดอะไรมากอีกไม่นานเจ้าก็ต้องวิวาห์
ก็ได้ เมื่อบิดาขอหม่อมฉันก็จะไม่ขัดแต่ฉันมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะถามพระบิดาพระยาค่ะ ไอ้อีคนใด ทำเลือดของวงศานุวงศ์ ตกเข้ามาแรงวันกินอิ่ม โทษของมันคืออะไรพะยะค่ะ
ประหารชีวิต
บุคคลคนนี้ มันเป็นบ้าเป็นใบ บุกรุกเข้าสู่อุทยานหลวงใช้ไม้ตีพระเศียรจนเลือดออกแบบนี้ลงโทษไม่มีได้
เป็นความจริงใช่ไหมหรือ
เป็นความจริงพะยะค่ะ
ขั้นเสด็จพ่อจะฟังความข้างเดียวก็กระไรอยู่ ไอ้หนูมานี่หน่อยสิ
อยาก
เรียกแล้วไป
มีอดนะ
เออ
อ๋อตัวไหนตอนเนี่ย
ไม่ตบพี่ดังแวกขนาดนั้น
เนี่ย
หายยังขมคออยู่เลย
เรื่องราวมันเป็นอะไรชื่ออะไร
หมูดู ที่หมูดู ใหญ่ ดำ
พูดดีๆ
อัพเนี่ย
อ่ะ
อะไรเนี่ย
อ่ะขอประทานโทษครับพระองค์ท่านลูกเก่าฉันมันเป็นใบ้ครับ
ลูกชายเหรอ
ลูกชายครับ
อัพ
อ๋อ
อย่าบอกอย่ามันยังจะไม่คุยเลย
ไม่ต้องพูด
โอ้โหชัดจังเลย
หายกันให้เจ้าบ้า
ไหน
ตัดหัว
ในเมื่อเป็นลูกของเอง
ครับ
ลองเล่าเรื่องราวและแปลให้เรารู้ซิมันเป็นยังไง
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
อ๋อเนี่ย นี่
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเล่ามันต้องมี การประกอบท่าทางเดี๋ยวพระองค์ท่านจะไม่เข้าใจ
อืม
เพราะคนใบ้มันพูดไม่ได้พี่ค่ะ
เหรอ
ครับ
ได้นะ
อืมทำได้
นี่ นี่อ่ะนี่อ่ะเดี๋ยว
อืม
นี่อ่ะบ้าอ๋อนี่อ่ะหมอว่าอย่า อ่ะหมอไม่ได้
อ่า
นี่อ่ะหมอมีคนอ่ะมา
ไอ้คนเนี้ย
อย่าไอ้ยาไม่ได้นะควยควยนะ
อ่า อ่า
ชักถี่ซะแล้วนะ
ทหาร
อ๋อเนี่ยเอาไอ้เนี่ย
อ่า
เอาไปกัน
เฮ้ยกูถามมึงจริงๆเลยมึงชื่ออะไรกันวะ
ไอ้
แล้วมึงอ่ะ
ชื่ออ้นครับ
มึงมาจากไหนกัน
บ้านป่าครับ อยู่บ้านของคุณพาครับ
ฮะ บ้านคุณพระ
คุณพระบดินทร์เหรอ
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันพอจะเข้าใจ แต่ด้วยการครั้งนี้ฉันจะตัดสินอะไรไปเนี่ยมันก็อะไรอยู่
ครับ
ด้วยให้ความเกรงใจทหลวงบดินทร์เป็นทหารเก่าทหารแก่ของเรา ถ้าเช่นนั้น กักขังบริเวณเจ้าใบไว้ก่อน ส่วนเจ้า
พระเจ้าค่ะ
เร่งนำสารตามตัวหลวงบดินทร์ขึ้นเฝ้าพรุ่งนี้สามโมงเช้าถ้าจะให้หลวงบดินทร์เป็นตุลาการตัดสินความเรื่องนี้เข้าพัก
รับด้วยเกล้าฝ่าพระบาท
อ๋อ
บิดาสวยแล้วมึงไอ้ใบ
อ๋อ
ทำไมตัดสินไม่ได้อะ อัศวิน มึงจับตัวไว้ไปกับกันบริเวณพอไอ้คน รับด้วยเกล้าองค์
อย่า
มึง
ราชบุตร
อย่า
นี่สวยแล้ว
อย่าอย่า
ทำยังไงล่ะเนี่ย
หอมยาไป
โอ้ย